เตือนภัย ไส้กรอกแดงที่หลายคนชอบทาน พบสารไนไตรท์เกินมาตรฐาน เพจ เฟซบุ๊ก มูลนิธิเพื่อผู้บริโภค ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลการสุ่มตรวจผลิตภัณฑ์ไส้กรอกแดง โดยมีการระบุว่า นิตยสารฉลาดซื้อร่วมกับเครือองค์กรผู้บริโภค สุ่มเก็บตัวอย่างผลิตภัณฑ์ไส้กรอกแดงที่มีส่วนผสมจากเนื้อไก่จำนวน แปด ตัวอย่าง จากตลาดสดและซุปเปอร์มาร์เก็ตในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนำส่งตรวจวิเคราะห์ปริมาณวัตถุเจือปนอาหารประเภทกรดเบนโซอิก กรดซอร์บิก ไนเตรต และไนไตรท์โดยผลทดสอบกรดเบนโซอิก พบหนึ่งตัวอย่างมีปริมาณกรดเบนโซอิก หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าหนึ่ง มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม คือยี่ห้อหมู สาม ตัว และยังพบกรดซอร์บิกปริมาณ สามจุดหกเก้า มิลลิกรัมต่อกิโลกรัมอีกด้วย ซึ่งไม่เกินเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด นอกจากนี้ยังพบผลิตภัณฑ์ที่มีปริมาณกรดซอร์บิกน้อยกว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม แต่ไม่พบกรดเบนโซอิก คือยี่ห้อเซฟแพคนอกจากนี้ยังตรวจพบไนไตรท์เกินเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดไปเล็กน้อยหนึ่งตัวอย่างคือยี่ห้อ ซี เค ไส้กรอกแดงสูตรทอดกรอบ พบปริมาณไนไตรท์ แปดสิบจุดหนึ่งแปด มิลลิกรัมต่อกิโลกรัม เกณฑ์ที่กำหนดคือต้องไม่เกิน แปดสิบ มิลลิกรัมต่อ หนึ่ง กิโลกรัม ทั้งนี้หากผู้บริโภคเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์แปรรูปประเภทลูกชิ้น หมูยอหรือไส้กรอกแดง เบื้องต้นให้สังเกตสีของไส้กรอกที่ไม่จัดจนเกินไป และสังเกตข้อมูลบนฉลากสินค้าว่ามีข้อความไม่ใช้วัตถุกันเสียหรือไม่